แต่
อะไรครับ
พี่นักวิเจอ
โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
พลังสูง
พระรามสองเป็นอะไรครับเนี่ย เป็นเมืองอะไรครับ
ในนี้น่าจะเป็นเมืองแอคเวนเจอร์นะ
Adventure เหรอ โอเค เป็นเมืองอะไรนะ
เมืองแอคเวนเจอร์
อ๋อ โอเคครับ
เมืองนี้
นู่นนั่นไงฮัก จ่ายค่า
ด้วยเป็นเมืองแอคเวนเจอร์จริงด้วย
อุ้ยอะไร นี่ตัวอะไร ไอรอนแมนอยู่ในโลก เอ้ยไม่ใช่ไอรอนแมน สไปเดอร์แมนอยู่ในโลก
ไอรอนแมน
นี่สไปเดอร์แมนอยู่ใน
สไปเดอร์แมนตัวทอง
เราเดินทางไหนดูทางไหนอะ ทางนี้ หูยอันนั้นตะอะไรอะเต่าบิน นี่มันเต่าบินเป็นเหล็กทั้งอันเลยปกรณ์ดู เคที่ฟอกไง ตืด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 ใช่ ติงติง
อะไรพวกอะไร
บักฮัมเล็ก บักฮัมเล็ก เขาชื่อว่าบักฮัมเล็ก ใช่ บักฮัมเล็กบับเบิลบี ทุกครับ นี่บับเบิลบี โอ้โห หุ่นซุปเปอร์ฮีโร่เยอะไปหมด หุ่นซุปเปอร์ฮีโร่เยอะมาก ไหนปกรณ์นั่งแบบเขา ปกรณ์นั่งทำท่าแบบไอรอนแมนนี้ ทำได้เปล่าเอาให้เหมือนเอาให้เหมือน เดี๋ยวเราจะโคลนนิ่งไอรอนแมนอีกตัวหนึ่งโอ้โห เอ้ยเอ้ยเหมือนอยู่นะ เหมือนอยู่นะ เหมือนคุณโทนี่อยู่นะ เหมือนคุณโทนี่สตาร์โอ้โห โอเค เยี่ยม
ธรรมดาธรรมดาตอนนี้ เนี่ยได้มาเย็นไป ในนี้10 ไร่นะ
โห
เดินไปมีหลายแยกหลายซอยเดิน แยกไป เดินเนื้อ แล้วในคอ
อันนี้ไอรอนมาสเตอร์ อุ้ย คุณไปนู่นแล้ว ใจมาก
ถ้ามาตะวันมันมีเวลาเดิน
อะไรครับพ่อคุณ
อันนี้หุ่น
ช้างครูครับยังลูกพาอยู่ข้างบน อันนี้หุ่นเหล็กช้างใช่ครับ ช้างขึ้นได้ด้วยนะ ขี่ช้างได้ด้วยนะ นี่บันไดอยู่ตรงนี้ ครับ ไอ้เมืองผี นั่น หุ่นเหล็กที่เป็นโครงกระดูก นี่ก็โครงกระดูก ยิงตุ่ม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  ตุ้ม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  อะไรลูก ทำไมทำเสียงงั้นนะ ฮักสแมนไหนฮักสแมนอยู่ไหน หัวประคุณวิ่ง อ๋อ นี่ ฮักนั่งอยู่นี่เอง โอ้โหเป็นเหล็กหมดเลยนะเนี่ย
แม่นี่หุ่นยนต์กวางเหรอ
หุ่นยนต์กวางครับ โอ้น่าจะเป็นหุ่นยนต์แพ้นี่ก๊อปปี้กันเนี่ยเหมือนกันไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแยกไม่ออกเลยนะ ไม่มีอะไรให้กินเลย เขาปิดแล้ว อู้ Predator อีกตัวหนึ่งแล้ว
มันผีอยู่
ใช่ครับโอ้
ทั้ง
มีเครื่องบินมีรถถังด้วยไอ้ยิง
ไป
ตุ่ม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  วายรถถัง
อันนี้น่าจะเป็นบ้านล้างนะ
แอลกอฮอล์แล้วขับรถนะครับ เมาหัวทิ่มดูดิชนไปเลยน่ะ เสียชีวิตแล้วน่ะดูสิน่ะไม่ดีเลย ใช่ ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะตายแล้วนาง
ดูดิ
เจ็บหนักเลย
มันคือขวดกันโห
ใช่ขวดเบียร์ไง ขวดแอลกอฮอล์เขาเรียกขวดเบียร์ครับขวดเหล้าขวดเบียร์ครับเป็นเอเลี่ยนเหมือนกันนะตัวเนี้ย
มาคือ
Predator อ่ะ เป็นเอเลี่ยนแต่ทำมาจากเหล็กดูดิเอาน็อตมาต่อกันทีละชิ้นน่ะ ไง เขาเอาน็อตเอาอะไรมาต่อกันทีละชิ้นมาเชื่อมให้มันติดกันส่วนตัวนี้ เจ้าไดโนเสาร์คอยาวอาปาโตซอรัส ไปเดี๋ยวเราบอกลาเจ้าหุ่นกันก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามให้น้องปกรณ์ด้วยนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย